สวัสดีครับ ผมภู มาพบกับเกม The Godfather 2 กันนะครับ ไม่ใช่เกมตะแกรงหัวขาวนะ <laughs> เอาเฮ้ย เฮ้ยอยู่ดิพวกตายได้ไงวะ เออ คือจิ้มก่อนจิ้มก่อน อ่ะ นี่ผมเพิ่งอ่านครั้งแรกนะเนี่ย เฮ้ย อะไรมันตายบ่อยวะ
That jerk off laid a patch in my driveway.
ถึก
You should cruise over and pay it back.
<laughs>
Slow down, Dominic.
ลงข้างล่างก่อน เอ้า เฮ้ย มาที่ไหนเนี่ย เฮ้ย เมื่อกี้กูไม่ได้ขึ้นทางนี้ดิ สายสัตว์ สวยละสวยละ ผมมาผิดทางครับ นี่หัวแก่มากเลยเนี่ยใครแต่งเอง แต่งกูเองนะครับ ไม่ได้หรอกเงี้ย ก่อนจะลงก็ต้องซูมสักตัวนะ นี่ไอ้พวกเล่นการพนันเหรอ โอ้เฮ้ย ใครวะ ใครยิงไอ้สัส
Wasn't this the place where that guy...
ใครยิง
Nah, I must have been somewhere else.
ใครยิง กูไม่ได้ยิง กูรู้เรื่อง <laughs> เวลาถ่ายมันจะแรกๆหน่อยนะ นี่เราจะขึ้นรถคันนี้กัน มา น้อง ไม่ใช่น้องนี่ไอ้ปาล์ม
I'm ready for some fun. Let's lean on a few shopkeepers, see what they got in the till.
พาไปทัวร์
Ah, the protection game. Just like old times, right?
Let those assholes find us. Glad I buckled up!
แรก ไอ้แรก
There!
อย่าเพิ่ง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  อย่าเพิ่ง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  เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่อย่าเพิ่งทำอะไร เฮ้ย เฮ้ย
Got something for you!
เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงไอ้ปาล์ม
Shit, they got us cornered.
เฮ้ยโดนยิงเลยใช่ โอ้โหเจอยิงเฮ้ยหนีก่อนหนีก่อน มาอะไรเนี่ยอนุสาวรีย์เหรอ แม่ เกมนี้เกม The Godfather นะครับ แล้วผมก็ภูนะภูเขา วันนี้เราจะไปพาเที่ยวบาร์ครับ บาร์ครับผมจะพาเที่ยวบาร์นะครับ ตามมาไอ้ปาล์มตามมา ไอ้ปาล์ม อะไรมองหน้ามองหน้าเรื่องไอ้ปาล์มมองหน้า โอ้สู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 ้ สู้ไอ้สัส นี่ตามมา วิ่งวิ่งไม่ได้ตามขึ้นรถมา ไปเราจะไปเที่ยวบาร์กัน มาเลย แรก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 ครับทนหน่อยครับ ทนดูครับดูให้จบนะ <laughs> เดี๋ยว เอ้ย ถ่ายคลิปมันก็งี้แหละ แรกๆหน่อย
Cover me!
เฮ้ยไม่ใช่หัวออกมาเอาไป เนี่ย
You drive like my sister, Dom.
เรามาถึงบาร์กันแล้ว เยี่ยม ก่อนจะเข้าบาร์ทำร้อยเข้าของทำร้อยเข้าของทำร้อยเข้าของ ทำร้อยเข้าของ ไม่ใช่ไม่ใช่เอา ทำลายเข้าของครับทำลายเข้าของ ต่อย ต่อยต่อยต่อยพิซซ่าเอ้ยไม่ใช่พิซซ่าดีพาย เอ้ยมึงมองหน้ามึงกูส้นตีนเหรอมันใกล้ๆดิมาใกล้ดินี่โอ้โหมาใกล้มาใกล้ มาใกล้เฮ้ย
Over here.
เออ over here มาเฮีย มาเฮีย ว้าวไงจะสาวๆ
Oye, Romeo, ¿qué pasa?
คุยได้ด้วย ฟ้า
Honey, what you do for a living doesn't bother me. I just want to get to know you,
อะไรวะ เฮ้ย
the things you like, what makes you happy.
พูดอะไรวะ
Ay, mi amor,
เฮ้ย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 
I want you so bad no puedo creerlo.
มึงจะ ทำอะไรเฮ้ย แล้วเดินเข้าแบบสง่า งามนี่ไงสาวๆเสียเปล่า
Yeah, baby, looking good.
เฮ้ยอะไรเนี่ย แตงโมเป็นสิวเฮ้ยอย่าไปดูดีกว่าครับอย่าไปดูอย่าไปดู วันนี้เราจะมากินเบียร์นะครับกินเบียร์กินเบียร์ก่อน กินเบียร์ก่อนค่
I've seen better.
อยไปทำอะไรอย่างอื่นต่อ ดื่มเบียร์
Here, sweet cheeks, get yourself something nice.
เฮ้ย เบียร์ไม่อร่อยอ่ะเบียร์ไม่อร่อยครับเบียร์ไม่อร่อย เบียร์ไม่อร่อยเบียร์ไม่อร่อยเอ้าอยู่ดีตายสัตว์เหี้ยเกรียนนี่สัตว์ แม่งเอ้ย ดูดูดูตามมาตามมาตามมา
Hey, baby, why don't you take a picture?
แต่ตามจริงมีปืนเยอะกว่านี้อีกนะ แต่นี่เพิ่งเริ่มแรก เฮ้ยหมาอย่าเพิ่งเห่าแล้วเปล่า ตายเปล่าตาย เปล่า
Think you screwed up my nap.
อ๋อ ตายไงไอ้สัตว์ เฮ้ยมึงไม่อยากตายว่าอยู่ดีมึงตายเองกูใช้โปรอยู่วะเนี่ย เราจะออกมาข้างนอกครับนอกเราที่เราไปดูแตงโมเป็นสิวมาแล้วไปข้างนอกมั่ง อะไร อะไร
Break it up and call the police!
อะไรอะไร อะไร
You didn't give me any other choice!
เกมนี้ไม่แนะนำให้เด็กเล่นนะครับนี่เลยในกูเนี่ย ครับ ไปดูแล้วล่ะ เอาเถอะกูเล่นได้
God damn it.
อะไรมองหน้าอะไรครับมองหน้า มองหน้า หาเรื่องเหรอ หาเรื่องเหรอ ไอ้สัตว์เอ้ยเวยปาล์มเหี้ยเอ้า นี่มันตายท่ากวนตีนมาก ไอ้สัตว์เดี๋ยวไปดูบ้านผมกันเดี๋ยวดูบ้านผมกัน วิ่งมาวิ่งมา วิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนแหม ใคร เรื่องใคร ไปอะไรมึงอ่ะ นี่ประตูเปิดอัตโนมัติด้วย แหมดู โอ้โหข้างในโคตรสวย จริงยังไม่ให้ดูข้างนอกกันดีกว่า นี่น้องพี่อะอยู่บ้านผมนี่ไง
Wouldn't waste your time.
โอ้โห ดู นี่เงินอยู่แค่ 2,000 เอง ทำไมมันแลกไงวะ ปืนก่อน เปิดไป เยี่ยมเอากระสุนมาเยี่ยม
I think we're gonna grab some brewskis later.
เป็นไงสไนด์สูงขนาดไหนวะยิงได้วะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอยู่ดีตายอ่ะ อยู่ดีตายห่าเลย <laughs> อะไรวะ
I wouldn't waste your time with that shit, unless you like paying by the hour.
เฮ้ย อะไร หาเรื่องอะไรปาล์มฮะหาเรื่องเหรอไหนคุยหน่อยเคลียร์
All right if I split?
อะไร go home
Take off. Find some place to lay low.
ไป ไกลไปอะไรเลย
I'll see you later.
รถราชการเฮ้ยมึงเข้า มาดีกว่า
I need you for a job.
มึงเข้ามานี่
No problem.
ต่อยแม่ง ต่อยแม่งต่อยแม่ง